สวัสดีครับ พบกับตี๋พุงย้อยนะครับ วันนี้ก็มีออเดอร์นะครับ ส่งไอศครีม ที่วัดหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่2ถังให้กับลูกค้า ไปทำโรงทานนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่อุดหนุนไอศครีมของเรานะครับ ตัวนี้ก็เลยมีความตั้งใจนะครับ ตั้งแต่ออกงานมาก็มีความคิดอยากจะทำคลิปนะครับ แต่ก็ยังไม่พร้อมนะครับ วันนี้ก็เริ่มพร้อมแล้วนะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนำเสนอคลิปนะครับ การทำงานโรงงานนะครับ โรงงานกับการทำงานเนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นก็ดีนะครับ แต่พอมาออกงานมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ย เรามาทำอาชีพอิสระเต็มตัวนะครับ เป็นพ่อค้า มันก็จะแตกต่างกันเยอะมากนะครับ การ <coughs> ใช้ชีวิตก็แตกต่างนะครับ เวลามันก็ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ใครชอบนะครับ แล้วแต่การใช้ชีวิตของแต่ละท่านนะครับ แต่ของเราก็เริ่มมาได้ระยะหนึ่งละกับการขายไอศครีมนะครับ รวมทั้งขายเล่ขายส่งขายตลาดนัด แล้วก็ส่งเหมาถังให้กับบริษัท แล้วก็ให้กับเพื่อนๆท่านเพื่อนๆที่ทำโรงทานทำบุญงานเลี้ยงอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับให้เพื่อนๆได้เปรียบเทียบการใช้ชีวิตโรงงานนะครับ หนุ่มโรงงานกับพ่อค้าเนี่ยมันจะแตกต่างยังไงนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็ฝากเพจตี๋พุงย้อยด้วยนะครับ แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ ตี๋พุงย้อย Channel นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำเรียวด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ